Mafia II Definitive Edition Remaster ของมหากาพย์อาชญากรรมเมื่อปี 2011 มันดูเหมือนเกม Open World ทั่วๆไป แต่ถ้าเราลองเล่นดูอาจจะผิดหวังก็ได้ เพราะว่านอกเหนือจากภารกิจเนื้อเรื่องของเกมแล้ว มีอะไรให้ทำอีกแค่เล็กน้อยแค่นั้น เราสามารถปล้นร้านค้าเพื่อได้เงินที่ไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว หรือขโมยรถแล้วนำไปขายได้ แต่จุดสำคัญของเกมนี้อยู่ที่เรื่องราว เกมนี้ลงให้กับเครื่อง PC PlayStation 4 และ Xbox One นะครับ การเล่าเรื่องของเกมน่าสนใจมากๆ บทบาทของวีโต้ สกาเลตตาใน Mafia 2 ได้สร้างแผนภูมิชีวิตขึ้นมาจากการเป็นอาชญากรตัวน้อย ไปจนถึงอาชญากรตัวเอ อย่างไรก็ตามการเดินทางไปที่นั่นมีความสำคัญและระหว่างทางอาจไม่ใช่ทุกอย่าง วีโต้เพียงแค่ต้องการรสชาติของชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทุกอย่างมีราคาของมัน เขาต้องแลกด้วยอะไรมา เรื่องราวของวีโต้มีเนื้อหาทั้งหมด 15 บท โดยแต่ละบทจะครอบคลุมเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเขา เกือบ 10 ปีผ่านไป ระหว่างบทแรกยันบทสุดท้าย สิ่งที่เจ๋งมากก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกตลอดทั้งเกม เราจะพบรถยนต์หลายคันจอดอยู่ตามถนน พลเรือนจะสวมเสื้อผ้าแฟชั่นล่าสุด และสถานีวิทยุจะเปิดเพลงที่ดีที่สุดในยุคนั้น มันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมในการทำให้เราดื่มด่ำกับโลกของเกมมากขึ้น และให้ความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆในยุคนั้นๆ แรกๆ ในบางภารกิจอาจจะไม่สนุกและน่าเบื่อ แต่เมื่อวีโต้และโจเพื่อนรักของเขามีส่วนร่วมกับมาเฟียมากขึ้น งานที่จะได้รับก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น ในที่สุดเราก็จะมีส่วนร่วมในแผนการที่ซับซ้อนขึ้นนั่นเอง ซึ่งมักจะนำไปสู่ฉากยิงปืนอันยิ่งใหญ่ โดยรวมแล้ว Mafia 2 นำเสนอการเล่นเกมที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เมื่อวันวางจำหน่ายฉบับดั้งเดิม Mafia 2 เป็นเกมที่ดูสวยงามโดยเฉพาะบน PC ตอนนี้ด้วยพื้นผิวที่อัปเดตบางส่วนที่นี่และที่นั่น และระบบแสงที่ได้รับการปรับปรุงก็ดูดีขึ้น ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนเป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่ในการทำให้เกมนี้เป็นปัจจุบันมากที่สุด หลักๆแล้ว Mafia II Definitive Edition เป็นเกมที่ดี และนอกจากนี้เนื้อเรื่องของเกมก็เป็นจุดขายได้ดีด้วย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ